ผมได้มาตัดผมในร้านตัดผมแห่งหนึ่ง แต่ทว่าช่างตัดผมตัวดี มันได้จับผมตัดผมสักเกลี้ยงหัว ผมจึงจะต้องหนีออกจากร้านแห่งนี้ให้ได้ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน map obby นะครับผมอยู่ใน map ร้านตัดผมนะครับ ก็คือ ผมได้มาตัดผมนะครับ ผมก็ไอช่างตัดผมตัวดีนะครับ มันตัดผมซะผมแบบผมหัวโล้นเลยอะดูดิทุกคน ยิ่งผมผมมีผมนะครับ แต่ว่าผมโดนตัดผมจนหัวโล้น ก็คือ ผมไม่รู้จะเอาเรื่องจากใครอะผมก็เลยจะหนีออกจากร้านตัดผมร้านเนี่ยไปดูมันดิ ดูมันทำกับช่างคนอื่น ดู มันคือช่างตัดผมที่ทำให้เราหัวโล้นนะครับ ดูครับ ดูสิครับ เนี่ย มันตัดผมซะผมหมด หัวเลย คือช่างตัดผมตัวดีนี่เลยครับ ที่ทำให้ผมหัวโล้นนะครับผม ก็ผมก็จะ หนีดีกว่า ไปปลูกผมใหม่ โอเค เราก็คือเทพ obby โนหนึ่งในการหนีอยู่แล้วนะครับผมก็เราจะหนีได้อย่างง่ายดาย อันนี้เป็นหวีนะครับผม ข้ามหวีไป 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 ข้ามหวีไปอ่ะข้ามหวีไป โอ้ย โอ้ยคุณคนนี้คุณหุ่นดีจังเลยนะครับคุณ คุณผมยาวสลวยมากเลย ผมของคุณ เช่นยาวอะไรเช่นนี้ ยาวถึงจุด checkpoint สเปรย์ทำผม เฮ้ย คุณ ทำไมผมคุณเป็นอย่างนี้ ไอ้ช่างตัดผมมาตัดผมคุณใช่ไหมดูดิ หัวคุณไม่เหลือผมมันเลย เดี๋ยวผมอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กอ เดี๋ยวดูผมเราครับผมไม่เหลือสักกอ ถูกตัดออกหมด โอเค เราต้องไปเอาผิดกับช่างให้ได้ ช่างตัดผม ดูมัน ดูมันตัดผมดิ ดูมันตัด มันตัดคนอื่น ช่างตัดผมมันตัดคนอื่นได้แบบ แย่มาก เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี แล้วดูมันตัดเรา โอ้โห แทบไม่เหลือเส้นผม ไม่มีใครเหลือเส้นผมเลย เอาอันนี้ไปไม่ได้ปะ เฮ้ย ไปไม่ได้เยอะ อ๋อ ต้องกระโดดไป มีแรงลมจากไดร์เป่าผม อันทรงพลังของช่างตัดผมเจ้านั่น เฮ้ย คุณมาดาม คุณมาดามครับ คุณสวยเหลือเกิน เฮ้ย เกือบตก ผมพยายามจะหลบหนี โอเค นี่ที่หนีบผมใช่ไหมเนี่ย เออโดนที่หนีบผม ร้อนจัด ร้อนจี เฮ้ย เราโดดทางนี้ก็ได้นี่ อ้าวโดนซะงั้น โอเคเราโดดตรง ที่จับดีกว่า อ้าว ทำไมโดนนะ โดดไปไปก็ได้ มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วสำหรับเรานะครับผม โอเคไป ปีนขึ้นไป เฮ้ยคุณ เรามีสเต็ปในการดู อย่างนี้ ไม่ผ่าน สีเหลืองไม่ผ่านนะครับเอาสีเหลืองผ่านเฉยเรา เอาคุณหนูทดลอง คุณนำไปก่อนเลยฉันเชื่อใจคุณ อันสุดท้ายสีอะไรเหรอคะ อันสุดท้ายสีอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาก่อนดีกว่าค่ะ ไม่มั่นใจว่าอันสุดท้ายสีอะไร อันนี้อันนี้อันนี้ คุณมาดามคุณมาบอกฉันหน่อยสิคะว่าอันสุดท้ายนั้นสีอะไร สีนี้เหรอคะ คุณก็ไปเลยสิ คุณไปสิ คุณ คุณยืนนิ่งทำไม คุณไม่ไปล่ะ คุณกำลังมองหาใช่ไหม คือสีนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ เป็นสีเหลืองครับสุดท้าย คุณมาดามคุณหลอกฉัน ฉันจำไม่ได้ด้วยว่าสีไหนคือสีไหน สีเหลือง เหลืองน้ำตาล เหลือง แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็เหลืองใช่ไหมจำไม่ผิด เหลือง เหลืองแล้วก็น้ำตาลแล้วก็อะไรอะคะ มันมาดาม เหลือง น้ำตาล ครีม ก็สีเหลืองใช่ครับ โอเคค่ะผ่านแล้วครับคุณมาดามหลอกฉัน คุณมาดามหลอกฉันได้อย่างไรเมื่อกี้ โอเคเราปีนขึ้นไปข้างบนดีกว่า เออโอ้มีสีผมหลายสีเลยนี่สีชมพูสีแดงสีเหลืองสีน้ำตาลสีม่วง เอ้ยนี่มันสไลเดอร์ทรงผมสีเหลืองเราต้องสไลด์ลงไป นะคุณมาดาม วิ นี่ไงล่ะ มันอยู่ไหนเอ้ากลับมาที่เดิม จะตัดผมฉันเหรอ จะออกทางนี้ ทางนี้ไฟ รีบออกดีกว่า ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปเรื่อยๆน่าจะเจอ บันไดมันสูงเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะคุณมาดาม ผมฉันเมื่อไหร่จะงอก ผมฉันถูกตัดผมไปนานมากแล้ว โอ้ยนี่มันแบตเตอเรียนอ่ะ อ่ะอ๋อถูกแบตเตอเรียนไฟ โอ้ผ่านแล้วครับโอ้ สวัสดีคุณคุณที่โดนตัดผมผมก็ออกไปข้างนอก โอเคออกมาข้างนอกได้แล้ว อันนี้ผมต้องไปยังไงครับ ผมต้องปีนสายไฟใช่ไหม เฮ้ยตกเอื้อขาหักตาย ผมต้องมาทางนี้นะครับ โอเคค่ะผ่านแล้วครับ อันนี้มันแบตเตอรี่หวีรอง แล้วก็ชิวๆนะครับผม มาครับผ่านชิวๆเฮ้ย ใช้ไอ้นี้ตัดผมลูกค้าอะไรเนี่ยมันมีดอะไรเนี่ย ดูมันใช้มีดที่ตัดผมลูกค้าเราเหยียบตรงด้ามมีดเราน่าจะไม่เป็นอะไร โอเค Staff only โอ้ยวิ่งตะเลิด ตะเลิดนะครับผม โอ้เกิดไกลด้วยเอ้ยไม่ใช่มันเกิดตรงนี้ โอเคครับเราต้องตั้งใจนะครับตั้งสติ สติตั้งสติตั้งสตางค์ตั้งสติเราเท obby โนหนึ่ง เออผ่านเฉย คน นี่เราก็ระวังกรรไกรที่แหลมคม ไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอาเพื่อนนี่หว่า ไปไงอ่ะเพื่อนลงไปข้างล่างใช่ไหม ก็ลงไปข้างล่าง นี่ไงเราออกจากร้านตัดผมมันนี้ได้แล้ว ที่มาตัดผมเรา อุ้ย ผ่านแล้วเราออกจากร้านตัดผมได้แล้วครับผม ครับก็ ตอนนี้ผมก็หัวโล้นเป็นที่เรียบร้อยครับก็ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ